สามารถติดตามผมในทุกช่องทางเป็นภาษาอังกฤษชื่อว่า YOBOY ซึ่งผมมีความสามารถในการทำ beatbox เต้น B-boy ร้องเพลงและเทศแหล่ ความสามารถของผมมันเหลือหลากหลาย และไม่มีที่ปลายในโลกใบนี้
โอ้โห เป็นการยิงที่แม่นน่าดูครับผม
วันนี้
ตอนนี้เครื่องบินเราจะต้องบินต่ำนิดนึงนะครับ
ได้เลย
เพื่อหลบ RPG จากรอบข้าง จากบริเวณรอบๆมาครับผม
น้องของผม สามารถที่จะแรปเปอร์ได้นิดหน่อย ความ โอ้ ไม่เป็นไร เราจะรอไปเรื่อยๆ โอ้ อาจจะบังคับยากอยู่นะครับตอนนี้เพื่อนของเรา กำลังขี่หาศัตรู
ผมต้องแวะเวียนไปเยี่ยมเบอร์4นิดนึงนะครับผมเนื่องจากเป็นเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งเหมือนกัน
ไม่
แล้วเราจะไปจอดรับเบอร์4
Let's go.
โอเคครับผม โอเคครับผม แนะนำให้ขับเอง ได้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ ได้สักนิดหนึ่งเหรอครับ ตีไป 2-3แมปนะ
<laughs> พวกเราได้เพิ่งมาเล่นได้สองถ้านับเอาจริงๆน่าจะ3ครั้ง <laughs> ซึ่งไม่ถนัดกันเลยทีเดียว
ก็ระวังรอบๆด้วยนะครับผม มีนะครับมีน่าจะมีปืน
สถานการณ์ชายแดนก็จากที่ผมเคยทำสารคดีในการจับกบจับเขียดอยู่ในป่าดงดิบอเมซอน ผมเพิ่งรู้ว่าการที่อยู่ชายแดนมันน่ากลัวเสียจริง เราไม่ว่าจะมีกับระเบิด ไม่เห็นเขามีกับระเบิดด้วย ในการวางกับดักต่างๆ แล้วก็ลูก อันดับแรกเลยเราต้องหาขี้ควายมากองหนึ่ง
รอดูบ้าง
ถ้าสมมุติว่ามันบินเราต้องวิ่งให้สุดชีวิตแล้วโดดลงน้ำแล้วขี้ควายนั้นจะช่วยชีวิตเราเพราะมันนึกว่าหัวเราแล้วมันก็จะต่อยขี้ควาย ต่อยจนตาย นั่น เออได้หมดครับแต่ว่าขี้ควายมันจะกองใหญ่นิดนึง ถ้าเราใช้มันมันจะเกิดประโยชน์ที่สุด โอ้ยนี่ใครยิง
โอเคครับผม รับทราบครับ ครับผมว่าระวังรอบๆด้วยนะครับผม
นี่เพื่อนของเรามืออาชีพมากสามารถจอดเครื่องบินบนหลังคาได้ น้องแบแบเราเจอเพื่อนร่วมทีมรู้ใจแล้ว อย่าลืมแอดเพื่อนเขาไว้ด้วย
ว่าไงครับผม อ๋อ โอเคครับผมเดี๋ยวสักครู่ครับ
I got supplies.
อืม
จะรีบไปแบบ
มันสุดยอดจริงๆ เออการจีหอย อันดับแรกเราต้องไปหาหอยซึ่งในหอยมันก็อยู่ในป่าในดง ซึ่งหอยนี้ในฤดูที่น้ำหลาก หอยมันจะชอบออกมาคาน ในป่าในดงนี้จะมีหอยใหญ่เขาเรียกว่า
遠慮なく使ってちょうだい。
หอยขม หรือว่าหอยปัง
ไม่มีเล่นเกม
ซึ่งหอยเหล่านี้แหละที่จะเอามาจี ซึ่งรสชาติมันก็แซ่บหอมอร่อยอร่อยเลยทีเดียว ซึ่งอุปกรณ์ที่จะใช้ในการจิ้มออกมามันคือไม้จิ้มฟัน ถ้าไม่มีไม้จิ้มฟันเราจะไม่สามารถจิ้มหอยได้
มันน่าจะหมดมันน่าจะได้เวลาได้ที่ครับน่าจะต้องไปรีบไปให้ไวที่สุด สำหรับการพบเจอกล้อง อ๋อน่าจะเป็นปั๊มครับ ปั๊มน้ำมันนะครับ โอเคครับเราพร้อมเลยครับ มีตัวตรง
Watch out!
ตรงนั้นก็จะมีนะครับตัว
มันจอดแล้วมันจอดแล้วเอามาหน่อยเอามาหน่อย
โอเคครับเราจะพุ่งลงไปที่ บนหลังคากันเลยก็แล้วกัน โอเคครับผมบนหลังคาครับผม นู่นครับนู่น
Watch out!
นู่นทางทิศนู้นครับ
Attack the mark.
อุ้ยนายต้องลงป่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผม ใช่ครับผม เนื่องจากสถานการณ์บีบบังคับ ครับผมมันจะติดค้างไปนิดนึง
โอ้ยโดนเล็งแล้ว
โอ้
บิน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  ออกซ้ายออกซ้าย โอ้ เราเก่งมาก ออกขวาออกขวา เข้าเถอะ น้องของผมช่วยเข้าหน่อยครับเข้าหน่อย เข้าจุดหมาย
ตอนนี้รถเดียวมากครับ ก่อนเพื่อนช่วยมารับทีครับ
Help!
โดนโจมตีครับ โอ้โหโดนเจ็ต เฮ้ยไม่อย่าเพิ่งครับเอาอันนี้เลยชุบเลยชุบใหม่เลยครับ ชุบใหม่เลย ครับผมมา ก็อย่าเพิ่ง
อย่าเสียงดัง
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากนะพี่เบอร์สี่ โอเคครับตอนนี้พี่เบอร์สี่ถึงที่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงครับเรื่องงานชุบ
เออน้องของผมอยู่ตรงไหนครับช่วย
I'm recalling a teammate.
รวมหน่อย
Thanks.
เฮ้ยจรวดข้างหลังน้องมาแล้วน้อง ขอล็อกเป้าหน่อยได้ไหม
ไปด้วยครับไปด้วย
น้องของผมเอาอันนี้หน่อยเอาอันนี้หน่อย น้องมาเก็บหน่อย ได้เหรอเอาเหรอ เอาได้ได้ งั้นเอาไปเลย เอาลูกด้วยไหม มีลูกเต็มเลย น้องมาเอานี่7ลูก ทำไมน้องถึงรู้ว่ามันคือปืนล็อกเป้าเหรอพี่เก็บมามั่วพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เฮ้ยจริงเหรอ อ้าว รอด้วย กำลังจะลงไป ลงไปแล้วน้องรอด้วย ผมประหยัดใช้ด้วย น้องอยู่ไหน น้องของผม ไฟไหม้เลย เราต้องไปรวมกับเพื่อนเราอีกคนนึง
ครับผม
หยัดด้วยนะครับน้องผมอย่าพ่นไฟเล่นเดี๋ยวแก๊สหมดนะครับ เราต้องไปซื้อแก๊สหมดเฮ้ยเราจะฟาร์มอยู่ในนี้ เห็น เฮ้ยฟอ พี่อยากขี่ทรานส์ฟอร์เมอร์ โอ้โหเท่มากเลยนะน้องของพี่
Let's go!
ขี่ได้สิ
Get in the car.
แสดงว่ามันเอามาโชว์เฉยๆเนี่ย อ๋อ
Get in the car.
อะไรนะ รวมหน่อยรวมหน่อย
Attack the mark. Attack the mark.
ช่วยหน่อย
Their vehicle is smoking!
ช่วย ขับรถมารับหน่อย ไปเลยไปเลย
Fall back to safe zone.
โอ้น้องน้องจะขี่อย่างนี้มันจะ เรียบร้อยเลยขี่อย่างนี้เลยเหรอ
Watch out!
ขึ้นมาแล้ว
Stay alert.
รวมพลเลยเพื่อนเพื่อน โอ้เพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อนอีกคนนึงเขาไอ้นั่นอยู่ รีบออกมาเลยรีบออกมาเลยเพื่อนรออยู่ ขึ้นรถขึ้นรถ ได้ได้พี่วางเสร็จแล้วไปเลย
เอ้ยต้องไปคันหนึ่งน่าจะดีนะครับผม
ยาวเลยครับ ยาวเลย
ไว้ใจผมนะ
ได้เลยครับ ดูจากรถแล้ว สวยงามเลยทีเดียว ไปแล้ว โอ้ยจรวด
ผมว่า ผมได้เจอคนอยู่แถวนี้นะครับผมจะไปจอดตรงหลังคาแดงนะครับผม
โอ้ยโดนแล้ว เพื่อนโดนแล้ว
โอ้ยบนหลังคา
เรียบร้อยครับลูกนี้ โดนหนักจริง
Attack the mark.
เพื่อนมาให้แล้ว
Mark.
ได้เลยครับ
เรียนเรื่องไม่ใจเดียวมา
สีสี